และในช่วงนี้ค่ะไหมจะพาคุณผู้ชมไปที่งาน V-YADA Grand Opening นะคะสำหรับ V-YADA นี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เทียนหอม ซึ่งเป็นแบรนด์ไทยแท้ๆเลยนะคะ ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครค่ะ เพราะว่าทำมาจากดอกไม้ไทยค่ะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ V-YADA นะคะได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะ ที่ศูนย์การค้าเอ็มโพเรียม เรียกว่าทั้งงานนี้นะคะ หอมไปด้วยกลิ่นหอมจากดอกไม้ไทยอ้ออีกอย่างหนึ่งพิสูจน์ความหอมได้นะคะ ที่พิธีกรของเราค่ะพี่โจวันนั้นรับหน้าที่เป็นพิธีกรภายในงานด้วย เอาเป็นว่าไหมพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศในงานวันนั้นกันดีกว่าค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้ธีมของเรานะครับชัดเจนมากเลยก็คือเรื่องของ
นั่นแน่คุณโจ มาเป็นพิธีกรงานเปิดตัวเทียนหอม
การค้นหา นะครับ
V-YADA นี่เอง
เสน่ห์ของกลิ่น
งั้นเราตามหนุ่มโจเข้าไปสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งความหอมจากกลิ่นดอกไม้ไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยกันเลยค่ะ
ที่ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับจาก มวลดอกไม้ของไทย นะ
หากคุณผู้ชมยังจำกันได้ คุณวิยดา เจ้าของเทียนหอมแบรนด์ V-YADA เคยมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในรายการสำเร็จเคล็ดไม่ลับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพิ่งจะเปิดตัวแบรนด์ไม่นาน ก็สามารถนำแบรนด์ขึ้นห้างสรรพสินค้าชั้นนำอย่างเอ็มโพเรียมซะแล้วค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ จากแรงบันดาลใจและประสบการณ์จากการท่องเที่ยวมาทั่วโลก ผ่านการซึมซับและเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆ ทำให้เกิดจินตนาการในการเลือกกลิ่นของดอกไม้ไทย มานำเสนอถ่ายทอดทุกห้วงอารมณ์แทนความรู้สึก ผสมผสานกับศิลปะการปรุงน้ำหอมไทยดั้งเดิม กับกลิ่นวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย เพื่อให้ได้กลิ่นหอมในรูปแบบของเทียนหอม V-YADA ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ภายในงานก็มีเหล่าเซเลบดารามาร่วมสัมผัสความหอมของดอกไม้ไทย ในรูปแบบของเทียนหอม อย่าง Miss Universe 2005 คุณนาตาลีเกโบวาค่ะ Mrs. Universe Thailand 2017 และหนุ่มฮอตก็อตจิรายุที่หลงไหลในความหอมของดอกไม้ไทย จากเทียนหอมโดยไม่รู้ตัว
คือโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นไทยแต่ทีนี้ผมชอบให้มันร่วมสมัย เพราะว่าผมชอบที่การที่มีใครสักคนหนึ่งจับต้องความเป็นไทย แต่ไม่ได้จับต้อง จากคนโบราณมาแล้วเอามาทำดุนผมชอบให้มัน
ครับ
mix กับสิ่งที่มันร่วมสมัยด้วย
นอกจากเทียนหอมแล้ว ความพิเศษของเนื้อเทียนจะมีความนิ่มมากจนถึงขนาดสามารถนำมาถูบนผิวกายได้ เนื่องจากมีส่วนผสมที่สำคัญคือไขถั่วเหลือง สามารถใช้ทาตัวให้กลิ่นหอมแทนน้ำหอมได้ ไม่สร้างความระคายเคืองต่อผิว ซึ่งเทียนหอม V-YADA มีกลิ่นหอมให้เลือกมากกว่า 40 กลิ่นเลยทีเดียวค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้เนี่ยนะคะรู้สึกชื่นใจดีใจนะคะที่เห็นแขกผู้มีเกียรติต่างๆเนี่ยมาแล้วก็ชื่นชอบในกลิ่นหอมของ V-YADA ความตั้งใจเนี่ยนะคะเราตั้งใจอยากจะให้ หลายๆท่านได้ดมกลิ่นแล้วก็ชื่นใจซึ่งประสบความสำเร็จมากค่ะทุกคนเนี่ยมาชมว่าเทียนหอมมากตัวป๊อบเองเนี่ยอยากให้กลิ่นดอกไม้ไทยเนี่ยเป็นที่ติดตาตรึงใจของชาวต่างชาติของทุกคนทั่วโลกนะคะมันก็เลยทำให้เราสร้างเทียนหอมตัวนี้ขึ้นมาด้วยอยากจะให้มันเป็นเอกลักษณ์ ของความเป็นไทยอย่างหนึ่งนึกถึงประเทศไทยนึกถึงเมืองไทยนะคะแทนที่จะนึกถึงแค่ผ้าไหม หรือว่าอาหารไทยอยากจะให้นึกถึงดอกไม้ไทยด้วยแล้วก็อยากจะให้เทียนหอม V-YADA เนี่ยเป็นตัวแทนของดอกไม้ไทยที่จะนำติดตัวไปได้นะคะทั่วโลกเมื่อจุดเมื่อไหร่ได้กลิ่นเมื่อไหร่พกพาไปเอาทาตัวเมื่อไหร่เนี่ยได้กลิ่นหอมของ V-YADA จะได้ระลึกถึงเมืองไทยค่ะสาวๆทุกๆคนเนี่ยนะคะเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างที่คุณก๊อตบอกเอาไว้นะคะ นอกจากความสวยแล้วเนี่ยกลิ่นหอมจะเป็นสิ่งที่ทำให้คน ติดตาตรึงใจทำให้คนนึกถึงช่วงนี้เนี่ยนะคะถ้าอยากจะได้เทียนหอม V-YADA ไว้เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะให้มาที่ เอ็มโพเรียม นะคะอยู่ในโซนของ Betrend นะคะรวมทั้งไปที่โรงแรม marriaot นะคะแล้วก็ในสปาชั้นนำทั่วๆไปอะค่ะ
อย่างที่คุณเป๊ปวิยดาบอกไว้นะคะว่าอยากให้ชาวต่างชาตินึกถึงเมืองไทยก็ต้องนึกถึงดอกไม้ไทย เพราะว่าดอกไม้ไทยเนี่ยนะคะมีมากมายหลากหลายชนิดและที่สำคัญมีกลิ่นหอมที่เย้ายวนใจมากๆค่ะ